Arin&Alan Kids TV จ้า ตาลิกาเบจ้าสวัสดีจ้าวันนี้เราอยู่กันที่ตาลิกาเฟจ้าตาลิกาเฟจ้า บ๊ายบาย เบจ้าจ้า
และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่คาเฟ่ลับค่ะ ย่านงามวงศ์วาน ก็คือที่นี่เลยค่ะเฌอริคาเฟ่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในกันนะคะ เดินเข้ามาทางเข้านะคะ ก็จะมีตกแต่งด้วยลูกโป่งเต็มไปหมดเลย และที่นี่มีจุดเช็คอินตรงจุดนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการถ่ายรูปกับพระจันทร์นั่นเองนะคะ ซึ่งเขาจะมีวิธีถ่ายให้นะคะ ตามนี้เลย มีข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 นะคะ นี่แบบนี้เลยค่ะ และพอเราขึ้นมาโซนชั้น 2 นะคะ ข้างบนเราก็จะตกแต่งเป็นธีมนางเงือกค่ะ ดูสิคะเป็นธีมท้องทะเลเลยนะคะ ซึ่งเป็นจุดที่เราสามารถมาเช็คอินถ่ายรูปได้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปไกลถึงพัทยาหรือบางแสนเลยค่ะ ที่นี่เขาตกแต่งไว้อย่างสวยงามเลยค่ะเพื่อนๆ และที่สำคัญค่ะ เขามีชุดนะคะ ชุดนางเงือกให้เราได้ยืมใส่ถ่ายรูปกันด้วยค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ มีหลากหลายมากๆเลย มีหลายไซส์หลายขนาด แล้วก็ชุดสวยมากๆเลยค่ะ และนี่ค่ะ นางอลินก็แปลงโฉมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นนางเงือกสาวตัวน้อยนะคะ เราไปถ่ายรูปกันเลยค่ะ และที่นี่นะคะนอกจากจะมีสถานที่ไว้ให้เด็กถ่ายรูปแล้วนะคะ ยังมีกิจกรรม DIY ให้เด็กๆได้ร่วมสนุกกันด้วยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นการจัดขวดโหลแก้วนะคะ บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะเหล่านางเงือกกำลังสนุกสนานกับการถ่ายรูปกันอยู่เลยค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะเงือกน้อย และอีกสิ่งที่พลาดไม่ได้ของที่นี่เลยค่ะ ก็คือขนมไวท์ช็อกโกแลตนั่นเองนะคะ ซึ่งที่นี่ความพิเศษของเขาเนี่ยก็จะตกแต่งเป็นรูปตัวการ์ตูนต่างๆนะคะ ขวัญใจเด็กๆค่ะ น้องอลินมาถึงก็ถึงกับร้องว้าวเลยนะคะ เพราะว่าแต่ละชิ้นแต่ละอันเนี่ยทำด้วยความตั้งใจแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ งั้นวันนี้ขอตัวให้น้องอลินไปกินขนมก่อนนะคะ สำหรับทริปนี้นะคะ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ครั้งหน้าจะพาไปเที่ยวไหนฝากติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณสถานที่ดีๆนะคะ คาเฟ่เฌอริคาเฟ่ค่ะ
ขอหน่อยจนดับ บ๊ายบาย